สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ We Report News กับผมอชิรพงษ์รุจิโชคธนพัฒน์ประจำวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะครับซึ่งในช่วงนี้ตามนโยบายของทางรัฐบาลนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับรองนายกรัฐมนตรีได้มีการมอบหมายนะครับในเรื่องนโยบายเร่งด่วนสำหรับการกำจัดนะครับในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ผู้ขายรวมไปถึงผู้เสพด้วยแน่นอนสำหรับการมอบหมายนโยบายนี้ก็ส่งตรงมาถึงกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับซึ่งทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับทางด้านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขก็ได้มีการมอบหมายนโยบายเร่งด่วนนี้นะครับให้กับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับซึ่งได้มีการส่งคำสั่งตรงเนี่ยมาถึงเลยนะครับกับทางด้านพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตานั่นเองครับ เคลื่อนไหวนะครับสำหรับกองบัญชาการตำรวจนครบาลกับการรายงานขยายผลการจับกุมยาเสพติดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลทางด้านพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์ ผู้บังคับการสายตรวจนะครับพลตำรวจเอกจิรกิจจารุณพัฒน์ ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 5 และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามจับกุมผลการปฏิบัติการดังนี้ครับ เรียกได้ว่าคดีนี้เนี่ยมีการจับกุมเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่1นะครับและมีการขยายผลการสืบสวนสอบสวนเป็นการจับกุมต่อเนื่องเนี่ยเกิดทั้งหมดในวันนี้ครับคุณผู้ชม4คดีด้วยกันคดีแรกนะครับเป็นการสืบสวนซึ่งทราบว่ามีกลุ่มเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยมีการขนส่งยาเสพติดเนี่ยมาจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วนำมาจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าที่บริเวณย่านคลองหนึ่งรังสิตนครนายก และนำมากระจายให้กับลูกค้าในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจนกระทั่งเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานี่ครับช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.เนี่ยแหละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสายตรวจนะครับเป็นกองกำกับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนะครับร่วมมือกันตรงนี้เนี่ยจับกลุ่มนายอนันต์พร้อมด้วยพวก3คน บริเวณที่หน้าตลาดสะพานแดงซอยรังสิตนครนายก 8 ปทุมธานีและสถานีขนส่งหมอชิดพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือยาไอซ์เนี่ยนะครับจำนวน 30 กิโลกรัม รถยนต์ยี่ห้อ BMW นะครับจำนวน 1 คัน เงินสด 28,500 บาท บัตร ATM 6 ใบ สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำจำนวนน้ำหนักรวมเนี่ยคือ 7 บาท โดยกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือยาไอซ์นะครับไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือยาไอซ์โดยผิดกฎหมาย จากนั้นได้ดำเนินการสืบสวนขยายผลถึงขบวนการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดรายใหญ่ต่อไป คดีนี้จึงส่งผลให้เกิดการขยายวงของการจับกุมเพิ่มเติมนะครับเป็นคดีที่ 2 นั่นก็คือการจับกุมนายอนันต์พร้อมพวกเนี่ยนะครับขยายผลให้การว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดเพิ่มเติมที่บริเวณย่านวัดโบสถ์จังหวัดนนทบุรี จนกระทั่งจับกุมนายพงศธรได้นะครับเป็นผู้ต้องหาคนที่ 2 ในคดีที่ 2 นี้นะครับได้บริเวณซอยบางกลางที่จังหวัดนนทบุรีพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและพยายามจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย จากนั้นเนี่ยนะครับได้มีการนำส่งที่พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและสืบสวนขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดต่อไป คดีที่ 2 พอมีการขยายผลก็จึงทำให้เกิดคดีที่ 3 ต่อนะครับเพราะว่าเขามีการไปต่อจากสายตรงนี้นะฮะ จับกลุ่มผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดเพิ่มเติมแต่พื้นที่ตรงนี้ในคดีที่ 3 อยู่ที่ซอยลาดปลาเค้า 83 ครับเขตบางเขนก็ได้มีการมั่วสุมยาเสพติดและลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับวัยรุ่นทั่วไปในเขตนั้นนะครับคือเขตลาดปลาเค้าบางเขนเนี่ยนะฮะ ได้ดำเนินการขอหมายค้นจากศาลอาญาเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 18/127 จึงทำให้พบยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือยาบ้าจำนวน 355 เม็ด ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาไอซ์เนี่ยนะครับน้ำหนักประมาณ 271.58 กรัม ยาอีครับจำนวน 49 เม็ด ยาอีชนิดผง 15.02 กรัม ยาเคชนิดผง 11.11 กรัม อาวุธปืนลูกโม่ดัดแปลงนะครับจำนวน 1 กระบอก เครื่องกระสุนปืนขนาด.38 จำนวน 4 นัด รถยนต์ 1 คันนะครับรถจักรยานยนต์จำนวน 3 คันและโทรศัพท์มือถือจำนวน 4 เครื่อง จึงได้มีการจับกลุ่มนะครับเพิ่มเติมสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีผู้ที่ถูกจับกลุ่มนั่นคือนายณัฐวุฒิพร้อมพวกเนี่ย3 คน โดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาไอซ์และยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 โดยผิดกฎหมาย มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต มียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาอีหรือเอ็กซ์ตาซีหรือเมทแอมเฟตามีนในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายและมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่ 2 หรือยาเคตามีนเนี่ยนะฮะไว้ในครอบครองเพื่อขายโดยผิดกฎหมาย ซึ่งทั้ง3คนนี้นะครับจากการสืบขยายการจับกุมเนี่ยก็ได้ให้รับการสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของพวกตนจริงต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจึงได้ทำการขยายผลการจับกุมต่อไปยังผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในรายอื่นเพื่อขยายผลต่อไป จึงทำให้เกิดคดีที่4ครับเป็นการขยายผลการสืบสวนสอบสวนการจับกุมของการเครือข่ายค้ายาเสพติดรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายและการเสพนะครับซึ่งคดีที่4นี้นะครับเป็นการจับกุมหลังจากที่นายณัฐวุฒิให้ปากคำแล้วเนี่ยครับขยายผลต่อ ซึ่งได้มีการจับกุมเพิ่มนั่นก็คือนางสาวเขมจิราที่บริเวณปากซอยวิภาวดีรังสิต36แยก 3-4 นะครับเขตจตุจักร ของกลางที่จับกุมนางสาวเขมจิรานี้นะครับนั่นก็คือยาเคตามีนชนิดผงสีขาว น้ำหนักประมาณ 30.29 กรัม ซึ่งโดยกล่าวหานะครับว่ามีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทที่ 2 ไว้ในครอบครองเพื่อขายโดยผิดกฎหมายและยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย จากนั้นเนี่ยนะครับได้มีการนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะได้สืบสวนขยายผลถึงผู้ร่วมขบวนการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดต่อไป นี่คือคดีทั้ง 4 ที่ได้มีการจับกุมและขยายผลนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการขยายผลซึ่งต่อเนื่องมานะครับจากคดีดังที่เกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดนี้เนี่ยมีอีกคดีหนึ่งครับคือคดีที่ 5 ได้มีการ ให้สัมภาษณ์นะครับจากทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยนะครับได้พูดถึงในเรื่องของเคนมผงยาเคตามีนนมผงเนี่ยนะครับซึ่งมีสูตรผสมนะครับหลายๆสูตรรวมกันจึงทำให้ออกฤทธิ์เนี่ยรุนแรงต่อประสาทจนทำให้ร่างกายเนี่ยเกินที่จะรับได้และทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยทั้งหมดถึง10คนในขณะนี้ด้วยกันซึ่งผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วจากเคนมผงเนี่ยนะครับมีอยู่10คนแล้วก็มีการรักษาตัวอยู่นะครับในโรงพยาบาลขณะนี้เนี่ย2คนด้วยกันแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ4คนที่อยู่ในห้อง ICU เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้กับคดีที่5มีการ สืบสวนต่อเนื่องนะครับจากการรับแจ้งพบศพของนางสาวพานิพักษ์ในพื้นที่สน.วัดพระยาไกรนะครับเมื่อวันที่17ที่ผ่านมาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลที่5นี้นะครับได้มีการจับกุมตัวนายอมรเทพอายุ33ปีตามหมายจับศาลอาญาที่ 63/2564 ลงวันที่ไว้ครับเมื่อวันที่15มกราคม2564ซึ่งบริเวณห้องพักที่ว่านี้นะครับอยู่ในหมู่บ้านใหม่สุขเจริญ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนซึ่งใช้ดินปืนโดยไม่ใช่เหตุในเมืองหรือหมู่บ้านและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานี่นะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วัดพระยาไกรได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวเสียชีวิตครับ ที่บ้านเลขที่ 922/29 ซอยเจริญราษฎร์ที่ 7 แยก 4 แขวงบางโคล่บางคอแหลมกรุงเทพครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบพบนางสาวพานิพักษ์อายุ 41 ปีและพบนายทัชชัยอายุ 23 ปี สองคนนี้เนี่ยระหว่างนางสาวพานิพักษ์และนายทัชชัยเนี่ยนะครับเป็นแฟนกัน นอนหมดสติอยู่ในห้องเช่าเดียวกันเนี่ยนะครับซึ่งทราบภายหลังว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยนะครับสอบถามขึ้นมาเนี่ยได้ติดต่อซื้อยาเคนมผงเนี่ยมาจากนางสาวกุลนที และนายอมรเทพเนี่ยนะฮะมาสูดดมกันจนหมดสติ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจึงทำการติดตามตัวนายอมรเทพเพื่อมาสอบถามพบว่าเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนายอมรเทพได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนางสาวณพิสาได้รับบาดเจ็บสอบถามเบื้องต้นครับรับว่าก่อเหตุยิงนางสาวนภิสาจริงจึงได้นำส่งที่สน.พหลโยธินเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย คดีของยาเคนมผงเนี่ยนะครับจึงเป็นคดีที่สำคัญและเป็นคดีที่ค่อนข้างรุนแรงและต้องเป็นคดีเร่งด่วนในเรื่องของการจับกลุ่มเนื่องจากว่ามีผลและมีฤทธิ์ต่อการออกต่อระบบประสาทเนี่ยค่อนข้างรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตมาแล้วเนี่ยหลายคนด้วยกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นคดีที่ค่อนข้างสำคัญในช่วงการแพร่ระบาดในเชื้อไวรัสโควิดที่กำลังรุนแรงอยู่ในระลอกใหม่นี้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงต้องปฏิบัติตามหน้าที่นี้นะครับอย่าง สุดความสามารถเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นหากท่านใดที่พบเห็นเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำความผิดนี้ หรือในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับโปรดแจ้งสายด่วนได้ที่ 191 หรือที่สถานีตำรวจท้องที่นั่นเอง นี่คือผลของการขยายการจับกุมจากยาเสพติดล็อตใหญ่นะครับสำหรับในเรื่องของคดีแรกของนายอนันต์ที่ถูกจับไปนะครับและขยายผลลากต่อมาจนถึง4คดีและอีกคดีหนึ่งคือคดีที่5จากคดียาเคชนิดนมผงที่เกิดขึ้นณที่สน.พระยาไกรนั่นเองทั้งหมดนี้เป็นรายงานจาก We Report News กับผมอชิรพงษ์รุจิโชคธนภัทรครับ